ผู้หญิงหรือผู้ชายคนไหน นอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันเห็นพระภูมิ หรือว่ารูปเทพรักษ์ หรือรูปปั้นต่างๆ ภายในศาลเจ้า หรือในวิหาร เพิ่นว่าสิหมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัยไข้เจ็บ ที่ป่วยเจ็บก็จะหายทุเลาเบาบางลง หรือทรัพย์สินที่หายไปสิได้กลับคืนมา เลขนำโชค เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เก้าหก เก้าแปด เก้าสี่ เก้าสอง